สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองไป เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดทุกคนทุกคนนะครับเนาะอาหารเสี่ยบอยหมูสดโอ้โหตอนเช้าๆครับเป็นยังไงมาจากไหนครับยังอยู่ข้างหลังเสี่ยบอยหมูสดบ้านครับบ้านน็อคดาวน์ครับที่บ้านทรงไทยนะครับผู้ดอกโอ้ขับมาแล้วนะครับเนาะอ่ามาแล้วเดี๋ยวจังไดเสี่ยบอยหมูสดอยู่ในไทยพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งนะครับเนาะอ่า อ่าติดตัวมาใช่ครับ
ไอ้ศรีสะเกษกันทรลักษ์ครับ
ศรีสะเกษกันทะลักปาดเอามาจากหลังครับมื้อนี้
ศรีสะเกษ
บ่ กันทะลักศรีสะเกษ สาม
เขาต่อขาเขาต่อเพิ่ม
โอ้
บ้านแฝด
บ้าน
แอมแอม มุกคางนะคะ
โอ้อันนี้คือบ้านแฝดป่ะครับ
แม่นบ้านแฝดลูกค้าเพิ่นอยากได้คางสีนะคะ
โอ้
เออได้ได้มาเป็นสาม
ครับ
ขั้นตอนนะคะ
โอ้ได้มาแกไปไงก็คือบ้านหลังเดียว
ต่อกัน
โอ้
เขาเขาเอิ้นบ้านแฝด
โอ้เขาเอิ้นบ้านแฝดคล้ายๆคือว่าก็คือหลังเดียวแล้วเข้ามาต่อกัน
ค่ะแม่น
โอ้
เป็นทรงใหญ่เลย
ก็มันก็เป็นคล้ายๆคือบ้านทรงใหญ่เลยนี่
แม่นค่ะแม่น
โอ้ บอกราคาได้อยู่บ่หลายบันไดซ้ำนี่ผมให้คร่าว
ๆอันเคาะพุทธสัมผัสเสือเหลืองๆนั่นเสือเหลืองๆนั่น
บ่ โอ้เออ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 เอาสนาเดียวไทยเพิ่นเบิ่งก็คือศรีสะเกษพุ่นนะครับเนาะ โอ้ หลังบักใหญ่นะครับเนาะ อ่าครับเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะพุ่นอ่ะเป็นยังไงกันอยู่ทางจำปาดงครับอยู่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 จำปาดงครับตอนนี้ครับอ่ะนี่ครับอ่ะผมถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับเนาะอ่าครับมันเป็น มาน้ำกันครับมันมันเป็นตอกันครับมันเป็นตอกันมันเป็นสามช็อตเออสามช็อตเพื่อจะเอามาต่อกันนะครับเนาะ ครับมันเป็นหลังไงนะครับนี่ครับ อีกสองอันก็อยู่นี่ครับ อ่า นี่ครับก็คืออีก สองอันนะครับเนาะสองหลังนะครับนะเพื่อจะไปต่อใส่กัน โอ้ เดี๋ยวผมจึงได้ผมถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งซะก่อน อ่ามาได้ใช่ครับอันนี้ กันทะลักศรีสะเกษ โอ้มาตั้งแต่มื้อใดครับอันนี้
ออกเมื่อวาน
ออกเมื่อวานนี่แปดโมงเช้า
มาหอดสามทุ่มกว่ามาหอดฝนตก
โอ้ฝนตกแห้งเดี๋ยวมาขึ้นฟ้าฝนว่ามันฝนหัวมาขึ้นนี่ฟ้าหัวเดี๋ยวมาขึ้นนี่ โอ้
มันฟ้าห้วยเลยแห้งทั้งลม
บ่โอ้ ไก่ตึกนะครับนอกจากกันทะลักศรีสะเกษครับเพิ่นมาอันนี้โอ้สามสามหลังเข้ามาต่อกันนี่เนาะ เอามาประกบใส่กัน
ต่อเป็นหลังเดียวต้นนี้มันเป็นซ่าน
โอ้ตัวตัวนี้เป็นซ่านบ่นี่ ป๊าดครับ โอ้เป็นซ่านทางหน้า
มันจะมีมุกนากับห้องน้ำค่ะเพิ่มเติม
โอ้เพิ่มเติมของน้ำห้องน้ำกับมีบ่ครับนั่นนี่ เป็นหลังเลยโอ้ ครับครับ โอ้บ้านนี่ผู้ใดสั่งเนาะนี่เนาะ
โอ้เจ้าของบ้านไม่ใช่เนาะบ้าน
บ่ โอ้เจ้าของบ้านอยู่บ้านจำปาดงนี่บ่
นี่แหละค่ะที่เพิ่น
โอ้ที่เพิ่นวันนี้บ่ที่มันฝรั่งนี่บ่ บ่แม่นโอ้
ที่เหลือพี่น้องเพิ่น
บ่
ป่าเพิ่นนี่แหละเพิ่นมา มื้อเช้านี้หนูก็
โอ้ครับครับครับนี่ครับอ่ะเป็นยังไงผมก็จะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับพูดอ่ะโอ้
เบิ่งได้เลยค่ะชมได้เลย
หลังไง ครับเป็นสามหลังมาต่อใส่กันมีห้องน้ำมีซ่านมันพร้อมโอ้นี่ครับมาจากกันทะลัก ศรีสะเกษนะครับเนาะพูดอ่ะบ้านทรงไทย โอ้ครับ อันสั่งของของผู้ใดครับอันนี้บ้านอันนี้
ของน้องสาวไออยู่อังกฤษ
โอ้ของน้องสาวอยู่อังกฤษ
เออ
หลายปานใดครับอันนี้อันสั่งมานี่
ยายมนบ่จากน้ำเพิ่น
บ่จากน้ำเพื่อนเนาะมาจากศรีสะเกษนะครับเพิ่นจะไปส่งอยู่บ้านจำปาดงนะครับนี่ฟังตรงขามนี่ครับเนาะ อ่าของพี่น้องเพิ่นนะครับ
ของยายมนอยู่อังกฤษ
ของของยายมนครับอยู่ประเทศอังกฤษนะครับเนาะอันนี้ก็คือของบ้านจำปาดงนะครับเด้ออันของบ้านจำปาดงครับอ่านี่ครับผมถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับอ่า
สีหลังใหญ่
แม่นว่าครับประสอบที่แรกให้สีหลังไง
สีหลังใหญ่แห้งกว้าง
อืม
เต็มพื้นที่ที่เราเอาไว้เลยนะ
บ่ เบอร์โทรก็อยู่หน้ารถเพิ่นนี่แหละเนาะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวครับผมสิถ่าย เบอร์โทรให้เบิ่งครับอยู่หน้ารถเพิ่นนี่ล่ะพูดอ่ะ โอ้หลังบักไงครับเดี๋ยวเป็นยังไงเพิ่นประกอบแล้วแล้วเดี๋ยวเสี่ยบอยหมูสดสิมาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะอ่า พูดนะครับ พูดอ่ะโอ้พูดนะครับ พูดอ่ะอ่ะ พูดนะครับหลังมันง่ายเลยครับสามหลังมาต่อใส่กันครับมีซ่านพร้อมมีระเบียงมีห้องน้ำมีครบหมดเลยครับ ผมหากก็เคยเห็นครับบ้านทรงไทยหลังบักง่ายครับอ่า นี่ครับพูดนะ โอ้ครับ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  เอา ผมถ่ายเบอร์โทรไว้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพร้อมอ่ะนะ โอ้ครับอันนี้บ่ได้ไปส่งอยู่ที่ทุ่งหนองนาเด้อครับเด้ออันนี้เป็นของไทยบ้านจำปาดงครับเพิ่นอยู่ ต่างประเทศครับเพิ่นมา เพิ่นอยู่บ้านจำปาดงนี่ละเพิ่นสร้าง บ้านทรงไทยมาครับอยู่กันทะลักศรีสะเกษครับหลังบักใหญ่ครับเอาเป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวเสี่ยบอยหมูสดไปไทย เอฟ ซี เบิ่งอยู่ทางไหนครับเดี๋ยวเพิ่นประกอบแล้วแล้วผมจะสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับอะไรครับ
เด้อ
สนใจอีกสักหลังบ่จังสิได้มาอีกบ่ โอ
แมน้ บ้านตัวอย่างนั่นนี่เด้อบ้านสวยได้นี่
อันตัวอย่างบ่ครับนี่
แม่
เออหลังแรกแหละมาลงแถวนี้
ผู้ใดแล่นผ่านก็ต้องเห็นเพื่อนงามนี่ล่ะ
แมนแมนแมนครับแถวนี้ผมก็หาก็เห็นหลังเดียวในหลังแรกเนี่ยที่มาอยู่แถวนี้ครับ อ่าครับเอาเป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวผมให้เพิ่นประกอบแล้วแล้วแล้วผมจะมาถ่าย ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกทีนึงครับอาจจะเป็นหลังแรกครับอยู่ใน บ้านจำปาดงครับบ่ว่าแต่จำปาดงครับเบิดสามตำบลนี่แหละครับเออนี่แหละครับหลังบักใหญ่ครับเป็นจังไดให้เพิ่นลงแล้วแล้วเดี๋ยวผมจังสิมาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะอ่า ประกอบนี่ก็สิเป็นมือหมดแล้วนี่เนาะ อ่าครับ อันนี้ครับเป็น เป็นเดิมเพิ่นเพิ่นเสียมาลงเนี่ยครับบ่นะ นะครับอยู่บ่องนี่แหละเพิ่นเสียเอามาลงบ้านผมสิมาลงอยู่บ่องนี้ครับเพิ่นเตรียมสถานที่ไว้ถ่าแล้วเพิ่นจะลงบ่องนี้แหละครับนี่ครับอ่ะเป็นจังใดมาจังใดเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวเสี่ยบอยหมูสดสิได้มาสัมภาษณ์เพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นก็สิอยู่หลายมื้ออยู่นะครับมื้อสองมื้อเพิ่นละมาประกอบบ้านเดี๋ยวผมจะสิมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะนี่นะครับบ้านหลังนี้ครับมานำกันสามหลังครับเนาะ อ่านี่ครับเพิ่นก็ยืนคุ้มอยู่นี่แหละครับเพิ่นนะอ่ะเป็นจังใดมาจังใดเดี๋ยวเสี่ยบอยหมูสดจะได้ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะอ่า นะครับนะครับ คือบรรยากาศนะครับเนาะ มาครับ มาทั้งหมดกัน มาทั้งเบิดสามหลังเลยครับเพื่อจะมาต่อใส่กันครับมีระเบียงพร้อมมีห้องน้ำพร้อม มาหลังนี้โอ้ ดู โอ้แสดงว่าสิมาอยู่หลายมื้อนะครับเพื่อจะประกอบแล้วเป็นบ่
แม่นครับ พร้อมอยู่ครับพร้อม
พร้อมอยู่ โอ้ ครับครับ
ตั้งเบ็ดเสร็จพร้อมอยู่ครับ
ผมอยากรู้ราคาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งประมาณหลายปานใดประมาณจักล้านครับซ้ำนี่คร่าวๆเออ เอาเอาบอกคร่าวๆผมฟังเนี่ยครับเออคร่าวๆครับเพิ่นสนใจได้จังได
คร่าวๆประมาณแปดแสนห้าครับ
สามหลังนี่
ครับผม
แปดแสนห้าเอาบ่ฮอดล้านตัวนี้โอ้
ครับ
ฮะ ล้านหนึ่งยังมีทอนแปดแสนห้ามันบอกประกอบเรียบร้อยเลยมันบ่นี่ โอ้ครับครับเดี๋ยวหันหลังมาเบิ่งให้ผมถ่ายข้างหลังดูเออ อ่านี่ครับเป็นจังไดกะนี่แหละครับเพิ่นสิมาอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นละครับมาอยู่นี่เป็นจังไดเสี่ยบอยหมูสดจังสิได้มาขายหมูอยู่ดอกครับอ่าเพิ่นหอบมาเบิดครับตักองตักเก็ตนะอยู่นะกินสวยซ้ำน้ำมาเกาะนะครับเนาะ คู่ถังกะละมังซักผ้ามีครบเบิดครับอ่ะมาอยู่นี่อยู่เป็นอาทิตย์นะครับเนาะเป็นจังไดผมจึงสิมาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้อง เอฟ ซี แสดงว่านี่สามสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำโอ้หนึ่งหนึ่งห้องโถงก็คือระเบียงมันนั่นแหละเนาะ
ครับผม
โอ้ครับสามห้องนอนครับสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีหน้าระเบียงพร้อมครับสามหลังเพิ่นสิมาต่อกันเนาะครับเนาะเอาเป็นจังไดมาจังไดจังสิได้ทายให้เบิ่งครับอ่าเพิ่นสิมาอยู่นี่เป็นอาทิตย์พุ่นละครับอ่า ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุมคนครับเนาะขอกราบสวัสดีครับ
Okay. Yeah.